การบ้านสุดท้ายของ The Stock Master นะครับ อย่างแรกเลยก็คงต้องขอขอบคุณหลักทรัพย์บัวหลวง ที่ให้โอกาส ผมได้เข้ามาอยู่ในรายการนี้ทำให้ผมได้เรียนรู้เข้าใจ การลงทุน ชัดเจนมากขึ้น ลึกลึกซึ้งมากขึ้น ต้องขอขอบคุณกูรูทุกท่าน ที่ ใช้เวลา ถ่ายทอดความรู้ให้กับเราสอน หลายๆเรื่อง ใช้เวลาในการตรวจการบ้าน ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณ Stock Master Family ทั้งที่ตอนแรกเราเริ่มจากการเป็นการแข่งขัน แต่พอตอนจบ ทุกคนเหมือนกับครอบครัวมากกว่า ที่จะเป็นแค่การแข่งขัน ก็ สำหรับประสบการณ์ที่ผมคิดว่าผมได้รับ ผมคิดว่าเป็นอะไรที่มีคุณค่ามาก มันหาที่ไหนไม่ได้นะครับ คือแปดสัปดาห์ที่เราได้เรียนกันมาเนี่ย มันครอบคลุมเกือบจะทุกจะเกือบจะทุกอย่าง เพียงแต่ว่า หลายๆอย่างเราอาจจะต้องไปเจาะลึกในรายละเอียดด้วยตัวของเราเอง ถ้าเราสนใจทางด้านไหนเป็นพิเศษ แต่อย่างไรก็ดีผมเชื่อว่าประสบการณ์อย่างเงี้ย หาไม่ได้ง่ายๆ ไม่ได้มีเข้ามาเรื่อยๆ ผมเริ่ม วางแผนการลงทุนสำหรับการแข่งขันครั้งเนี้ย ว่าผมอยากจะเป็นนักเก็งกำไร ทั้งๆที่ในชีวิตจริงแล้วผม ไม่เคยเป็นนักเก็งกำไรและผมไม่แน่ใจว่า ผมจะทำได้หรือเปล่า ได้ลองทำมา แปด สัปดาห์ตามแผนเทรดเข้าเทรดออกเทรดเยอะ ก็คงจะสรุปได้ว่าผมรู้สึกว่ามันยังไม่เหมาะกับ ตัวผมสักเท่าไหร่ เพราะว่า ด้วยความที่ ผมเองเป็นคน ไม่ค่อยมีเวลามากนัก ที่จะสามารถ monitor portfolio ได้ตลอดเวลา บางทีเราพลาดจุดขาย บางทีเราพลาดจุดเข้า ผมว่ามันก็ มีปัญหาตรงนั้นนิดหน่อย เป็นประสบการณ์ที่ดีทำให้ผมได้เรียนรู้ตัวเองมากขึ้นนะครับ บทสรุปการเป็นนักลงทุนแบบของผม ผมว่าผมนะ ไม่เอาเร็ว ผมไม่อยากรวยเร็ว ผมเอาแบบช้าๆ แต่เรื่อยๆ ดีกว่า